สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะฮะ
ว่าออกหนึ่งเลย
อ่ะเดี๋ยว พามาชมจอนเดียร์นะ กล้วยนี่ใหญ่จังเลย 6110B นะ จอนเดียร์ครับโอ้ ใหญ่มากคันนี้ โอ้ดูถังน้ำมันนะทำไมอยู่ตรงนี้นะ โอ้ใหญ่มากเลยนะ
จะได้ซื้อไงถ้ามันเปิด
โอ้ดูเวทดูเวท ไม่รู้ กิโลแล้วนะ
ก็มีหมดแล้ว แต่คนละพา ยาก
เราหน้าเปิดนะครับนี่รุ่นนี้
เยอรมัน
โอ้ใหญ่มาก อันนี้เพลาหน้าปิดนะ
ไม่เคย ไปใจเด็กบริหาร
โอ้จะนับ
6,110 110
โอ้ ได้ขับสักคันนี่สุดยอดเลย
โอ้โหนับนู่
สุดยอดเลย
มือจะนอนไปใบกำ
ว่านับ
อันนี้เพลาปิด อันนี้เพลาเปิด เพลาเปิดลงน้ำไม่ได้นะจ๊ะ
นับ
รอเลย
อันนี้
ว่าระบบเสด็จเด็ก
อันนี้คือมันลูกน้องมันมากละเลย
โคตรใหญ่โคตรใหญ่ ใหญ่จริงอ่ะ
ประมาณเย็นเลยนะ
นี่จริงเนาะ
เอาละ
นี่ตามไปใจตามใจอย่างนี้
โคตรใหญ่ฮะคันนี้โคตรชอบเลย ตัวนู้น50แรงนะอันนี้36นะ อันนี้110นะโอ้ โคตรใหญ่มากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้